เมื่อคุณรู้ตัวคนที่ฆ่าลูกเมียของคุณคุณจะทำยังไงกับเขา จะปล่อยให้คนคนนั้นติดคุก หรือจะตามล้างแค้นอย่างสาสม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์สุดมันอย่าง The Terminal List เรื่องราวของทหารผ่านศึกที่บังเอิญดันไปขัดแข้งขัดขาของผู้มีอำนาจเข้า จนทำให้ลูกเมียของเขาต้องมาตาย และเขาก็ต้องตามล้างแค้นให้กับลูกเมียของเขา บอกได้คำเดียวว่าวิธีการล้างแค้นของเขานั้นสะใจเอามากๆ หากอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน ยังไงเราไปดูพร้อมกันกับ อี พี ที่สี่กันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่พระเอกเขาใส่ชุดลายพรางเต็มยศแล้วแบกเป้ขึ้นไปบนภูเขาแห่งหนึ่ง ดูเหมือนเขาจะไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง ขณะที่เดินทางไปเขาก็ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่พาลูกสาวของเขาออกมาล่าสัตว์อยู่เป็นระยะระยะ เขาขึ้นไปบนเนินเขาสูงเพื่อหาที่เหมาะๆทำอะไรบางอย่าง และภาพก็ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งไม่ไกลจากตรงนั้น มีชายคนหนึ่งกำลังตื่นนอนด้วยความสดชื่น เขาคนนี้มีชื่อว่าบอยคิน คนที่จ้างมือปืนไปสังหารลูกเมียของพระเอก และเขาก็มีข้อมูลมือปืนคนนั้น ทางฝั่งพระเอกหลังจากที่เดินทางมาถึงบนยอดเขาสูง เขาก็ได้หาที่เหมาะๆจากนั้นก็เอาสไนเปอร์คู่ใจของเขาออกมา เพื่อจัดการกับบอยคินคนที่สั่งสังหารลูกเมียของเขา ซึ่งบอยคินนั้นเป็นเจ้าพ่อโซเชียล ก่อนที่เขาจะทำอะไรหรือจะไปไหน ก็ต้องถ่ายรูปลงโซเชียลเสมอ วันนี้เขาตื่นแต่เช้าและกำลังจะออกไปทำงานตามปกติ เขาขับรถสุดหรูมุ่งไปตามเส้นทาง โดยหารู้ไหมว่ามีพระเอกแอบดักรอเขาอยู่ข้างหน้า พอรถของบอยคินวิ่งเข้ามาในระยะ พระเอกก็เหนี่ยวไกทันที เพียงแค่นัดเดียวก็ทำให้รถของบอยคินคว่ำไม่เป็นท่าและตกลงไปจากเนินเขา พระเอกก็ค่อยๆเดินลงไปหาบอยคิน จากนั้นเขาก็ได้ถ่ายโอนข้อมูลในมือถือของบอยคินเอาไว้ เพื่อนำไปสืบหาตัวมือปืนที่สังหารลูกเมียของเขาต่อไป หลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วเขาก็จะเดินทางไปยังเม็กซิโกทันที โดยได้ขอความช่วยเหลือจากไลลี่เพื่อนทหารหญิงของเขา เพราะเธอเป็นนักบินและมีเครื่องบินส่วนตัวด้วยก่อนที่พวกเขาจะออกบินพระเอกก็พูดอย่างชัดเจนไปว่า ฟังนะเรื่องมันจะบานปลายแค่ไหนฉันก็บอกเธอไม่ได้ ส่งฉันเสร็จแล้วโกยได้เลย แต่ไลลี่ก็ตอบไปว่าลูซี่เป็นลูกทูนหัวของฉันนะ และมันจะไม่มีอะไรสักอย่างที่ฉันจะไม่ยอมทำให้กับเธอได้ พวกมันต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำกับลูซี่ เธอพร้อมที่จะช่วยพระเอกเต็มที่ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จากนั้นทั้งสองก็ขึ้นเครื่องบินไปยังเม็กซิโก ระหว่างทางพระเอกก็ได้ส่งข้อมูลที่เขาได้มาจากบอยคินให้กับเบนเพื่อนของเขา เพื่อให้ช่วยวิเคราะห์หาเป้าหมายคนที่ฆ่าลูกเมียของเขา ซึ่งเบนก็ตอบไปว่าเขาจะหาให้ หลังจากที่ได้ความคืบหน้ามาแล้วเขาจะตามไปด้วยทันที สลับภาพตัดมาที่ เอฟ บี ไอ ตอนนี้พวกเขากำลังดูเทปกล้องวงจรปิดที่พระเอกได้ยิงใส่มือปืนกลางวันแสกๆ เขาคนนี้มีชื่อว่าเจ้าหน้าที่โทนี่ เป็นหัวหน้า เอฟ บี ไอ และอยากจะทำคดีนี้เป็นอย่างมาก เขาให้ลูกน้องของเขาดูเทปกล้องวงจรปิดและถามไปว่าเห็นอะไรบ้างไหม ฝั่งลูกน้องของเขาก็ตอบไปว่าผู้กองเจมส์ลิสรัวกระสุนแทบจะหมดแม็กเลยล่ะ คนในรถแทบจะตายซ้ำตายซากอยู่แล้ว ผลตรวจบอกว่าเขามีเนื้องอกในสมองจิตใจของเขาอาจจะไม่เสถียรก็ได้ แต่เจ้าหน้าที่โทนี่ก็ตอบไปว่า เขารู้ว่ากระจกจะทำให้พลาดเป้าได้ เลยต้องยิงหลายๆนัดเพื่อให้ตายสนิท ไม่ใช่ว่าสมองของเขาไม่เสถียรแต่ว่าชำนาญการต่างหาก และเมื่อพวกเขาขุดประวัติลึกเข้าไปอีกก็ได้พบว่าพระเอกนั้นไปรบมาแล้วแปดสนาม แถมยังได้เหรียญ Silver Star อีกหลายเหรียญ และยังมีตราเชิดชูเกียรติอีก บอกได้เลยว่าเหรียญอะไรที่มีพระเอกได้เกือบหมด ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่โทนี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็อยากจะทำคดีนี้ออกมากๆ ติดตรงที่ว่าเมื่อมีคดีใหญ่ๆ ก็จะถูกส่งไปที่สำนักงานใหญ่กันหมด เขาจึงเข้าไปหาหัวหน้าของเขาเพื่อขอทำคดีนี้ และเขาก็สมหวังเขาได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้ เจ้าหน้าที่โทนี่รีบออกมาจากห้องของหัวหน้าด้วยความดีใจ จากนั้นเขาก็ได้สั่งลูกน้องของเขาให้ไปเอาไฟล์ดิบของกล้องวงจรปิดมาให้หมด ซึ่งเมื่อลูกน้องของเขาได้ยินแบบนั้นก็ถามกลับไปด้วยความสงสัย ว่าเราจะไปเอากล้องวงจรปิดมาทำไมกัน ในเมื่อเราก็รู้ตัวคนยิงอยู่แล้วว่าคือผู้กองลิส แต่เจ้าหน้าที่โทนี่ก็ตอบไปว่าที่ฉันสนใจไม่ใช่ผู้กองลิสหรอกนะ แต่ฉันอยากจะรู้ว่าใครอยู่ในรถกับเขาต่างหาก เพราะเจ้าหน้าที่โทนี่รู้ว่าหากจะติดตามพระเอกนั้นคงยาก เขาจึงมุ่งเป้าไปที่เคที่นักข่าวสาวคนนั้นแทน และภาพก็ตัดมาที่เคที่ที่บ้านพักริมชายหาด เธอได้โทรไปหานักวิเคราะห์สายของเธอ โดยบอกว่าภายในเครือข่ายบริษัทแคปสโตน มันมีโครงการที่มีชื่อว่า อาร์ ดี แปดสี่เก้าห้า อยู่ เครือข่ายมันใหญ่มากเหมือนเป็นการลงทุนแบบแยกส่วน ฉันจำกัดลงมาได้เหลือ สิบแปด บริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลโดยตรง และฉันก็ดันไปเจอกับอะไรบางอย่างเข้า เธอบอกไปว่างานนี้ต้องเป็นข่าวใหญ่แน่ๆ และเธอก็ส่งข้อมูลนั้นให้กับสายของเธอวิเคราะห์ และแล้วในตอนนั้นก็มีคนพยายามพังประตูเข้ามาในบ้าน เคที่จึงรีบหยิบปืนไปดักรอหน้าประตูเอาไว้และคนที่พังประตูเข้ามานั้นก็คือพี่ชายของเธอกับครอบครัวของเขา เพราะที่นี่คือบ้านพักของพี่ชายเคที่ ครอบครัวของพวกเขาจะพากันมาพักที่นี่ในเวลาว่าง และพวกเขาก็แปลกใจมากเช่นกันที่เห็นเคที่อยู่ที่นี่ และภาพก็ตัดมาที่สตีเวนฮอนที่กำลังประชุมอยู่กับหุ้นส่วนของเขา ตอนนี้พวกเขากำลังเจอปัญหา เพราะว่าลอเรนรัฐมนตรีกลาโหมกำลังของงบประมาณสำหรับทหารผ่านศึกเพิ่ม และมันก็มากระทบกับธุรกิจของพวกเขาที่ไปลงทุนในกองทัพ สตีเวนบอกกับทุกคนไปว่าถ้าหากสภาให้ผ่าน สัญญาของเราจะถูกยกเลิกจนหมด จะไม่มีการเซ็นใหม่ในอีก สิบแปด เดือนนี้ และด้วยเหตุนี้บริษัทจึงไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือ แถมซอแอกนอนก็ยังมาเสียชีวิตอีกด้วย ตอนนี้ไม่มีใครกล้าซื้อบริษัทของพวกเขาแต่สตีเวนก็ยังบอกกับไมค์เจ้าของบริษัทนิวเบลัมไปว่า คุณต้องอดทนเอาไว้และพยายามขายต่อไปให้ได้ แต่ไมค์เจ้าของบริษัทนิวเบลัมก็ตอบไปว่า รู้ไหมที่ซันตาบาบาร่ามันน่าขายหน้าขนาดไหน ที่ลูกค้าของเรามาเห็นรองประธานบริษัทเสียชีวิตกระทันหันในห้องพัก ความน่าเชื่อถือของคุณไม่มีอีกแล้วสตีเวน และอีกอย่างสงครามไม่เคยอยู่ในแผนธุรกิจของผม ที่ผมเดินตามคุณมาก็เพราะว่าคุณเคยช่วยผมเอาไว้ และผมก็ปิดปากเงียบมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ไม่แล้วผมจะไม่ยอมขายธุรกิจของผมหรอกนะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าไมค์กับสตีเวนจะแตกหักกัน และไมค์ก็จะไม่ยอมขายบริษัทที่เขาสร้างมากับมือเด็ดขาด แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าบริษัทนิวเบลัมของไมค์นั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆมันคงจะเกี่ยวกับกองทัพอย่างแน่นอน หลังไมค์พูดจบเขาก็เดินออกไปจากที่ประชุมทันที ตอนนี้หุ้นส่วนของสตีเวนต่างก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวของเขา และมันก็ทำให้สตีเวนไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัดภาพกลับมาที่พระเอกในที่สุดเขาก็มาถึงเม็กซิโก โดยมีมาโก้เพื่อนของพ่อพระเอกมารอรับ และก็พาพระเอกกลับไปพักที่บ้านของเขา ส่วนทางฝั่งลอเรนรัฐมนตรีกลาโหม ก็มีวุฒิสภาคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเธอว่า มีคนคัดค้านแผนงบประมาณใหม่ของเธอจำนวนมาก เพราะว่ามันไปขัดผลประโยชน์ของใครหลายคน และมีแนวโน้มว่าแผนงบประมาณของเธอนั้นจะล้มเหลว ซึ่งเมื่อลอเรนได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมเด็ดขาดเธอจึงมีความคิดอยากจะนำข้อมูลนี้ออกสู่สาธารณชน โดยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์ต่อเหล่าทหารผ่านศึกเป็นอย่างมาก ซึ่งมีผู้กองเจมส์ลิสเป็นตัวอย่าง ลากสมาชิกสภาออกไปแถลงกลางแจ้ง ให้มันรู้ไปเลยว่าประชาชนจะคิดยังไง แต่ฝั่งริชาร์ดบอดี้การ์ดของเธอก็ไม่อยากจะให้ทำแบบนั้น เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าริชาร์ดนั้นเป็นสายให้กับสตีเวน ตัดภาพกลับมาที่พระเอกที่เม็กซิโก พวกเขากินอาหารเย็นด้วยกันและรำลึกถึงเรื่องในอดีต ทุกคนต่างก็คิดถึงลูกเมียของพระเอกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะลูกของมาโก้ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกของพระเอก และทั้งสองก็เป็นเพื่อนสนิทกันอีกด้วย ส่วนทางฝั่งเคที่ เธอก็ได้ส่งข้อมูลโปรเจกต์ อาร์ ดี สี่แปดเก้าห้า ให้กับพระเอกรู้เป็นระยะระยะ ส่วนพระเอกกับมาโก้ก็ได้มานั่งคุยกันอยู่นอกบ้าน ซึ่งมาโก้ก็บอกไปว่าเมื่อกี้เบนโทรมา เขาได้แกะรอยการจ่ายเงินในมือถือของบอยคินแล้ว และก็ได้รู้ว่าเป็นธนาคารในท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ตอนนี้ลูกน้องของฉันกำลังสืบหาอยู่ ซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะจะได้ล้างแค้นให้กับลูกเมียของเขาสักที เช้าอีกวันต่อมาพระเอกตื่นขึ้นพร้อมกับความปวดหัวอย่างหนัก และความทรงจำในอดีตก็ฉายออกมาเป็นภาพอยู่ซ้ำๆ เหมือนอาการของเขาจะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เมื่ออาการดีขึ้นเขาจึงรีบลงมาข้างล่าง และก็ได้เจอกับเบนเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว พระเอกดีใจมากที่เบนเดินทางมาช่วยในครั้งนี้ แถมมาโก้ก็ยังรู้ที่อยู่ของมือปืนคนนั้นอีกแล้วด้วย ตัดภาพกลับมาที่เคที่ ตอนนี้เธอกำลังจะออกไปข้างนอก แต่แล้ว เอฟ บี ไอ ก็มาหาเธอถึงบ้าน เจ้าหน้าที่โทนี่ก็พูดกับเธอไปว่า ผมอ่านประวัติของคุณมาแล้วสุดยอดมาก แต่ตอนนี้เจมส์ลิสอยู่ที่ไหน แต่เคที่ก็ปฏิเสธไปทันทีว่าเธอไม่รู้ ฝั่งเจ้าหน้าที่โทนี่ก็ไม่เชื่อเลยพูดขึ้นว่า ดูจากผลงานของคุณแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่ฉลาดนะ ทำไมถึงต้องเอาตัวไปยุ่งกับการฆาตกรรมด้วย ซึ่งเมื่อเคที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่ามันไม่ใช่การฆาตกรรม แต่มันเป็นการป้องกันตัวต่างหาก และผู้กองลิสก็ไม่ได้สังหารครอบครัวตัวเองด้วยทำไมคุณไม่ไปถามซอแอกนอนล่ะ ไปถามบริษัทแคปสโตนซิว่าพวกนั้นเอาเนื้องอกเข้าไปปลูกในสมองของผู้กองลิสกับพรรคพวกของเขาได้ยังไง คำพูดนี้ทำให้เรารู้ทันทีว่าคนในหน่วยของพระเอกนั้นมีเนื้องอกกันหมดทุกคน แต่ยังไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน แต่ที่แน่ๆมันต้องเกี่ยวกับบริษัทแคปสโตนอย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่โทนี่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่า ผมก็อยากจะไปถามเขานะ แต่ว่าซอแอกนอนได้เสียชีวิตไปแล้ว ฉีดยาเกินขนาดที่ซันตาบาบาร่าหนึ่งวันหลังจากที่คุณกับผู้กองลิสเจอกันที่ แอล เอ เขาฉีดยาเกินขนาด แต่ไม่พบประวัติการใช้สารเสพติดมาก่อนเลยด้วยซ้ำ คุณว่ามันน่าแปลกไหมล่ะ และเจ้าหน้าที่โฮเดอร์ เอ็น ซี ไอ เอส ก็โดนกระสุนปืนคนอื่นจ่อไปที่หัว ก่อนที่ผู้กองลิสจะหลบหนีไป ผมว่ามันไม่ปกติแล้วนะ ฝั่งเคที่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก เพราะเธอก็เพิ่งรู้ว่าสองคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าหน้าที่โทนี่นั่งลงข้างๆเธอเลยพูดว่า ผมรู้ว่าคุณต้องทำสกู๊ปเพื่อทำข่าว แต่คุณคงไม่อยากจะให้มีใครตายเพิ่มใช่ไหม และผมก็แน่ใจว่าคุณคงไม่อยากจะโดนคดีอาญาไปด้วย ฝั่งเคที่ก็ยังปฏิเสธว่าเธอไม่รู้ว่าผู้กองลิสนั้นอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเธอรู้เธอจะบอกทันที ฝั่งเจ้าหน้าที่โทนี่ก็ได้ทิ้งนามบัตรเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางกลับ และภาพก็ตัดมาที่ริชาร์ดบอดี้การ์ดของรัฐมนตรีกลาโหม ตอนนั้นสตีเวนก็มาหาเขาและพาริชาร์ดขึ้นรถไป สตีเวนที่ชอบวิถีทหารเป็นอย่างมาก เขาก็ได้เล่าประวัติศาสตร์ของสงครามโลกให้กับริชาร์ดฟัง ว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอังกฤษกับเยอรมันสู้กัน มีนายพลฝั่งอังกฤษคนหนึ่ง เขามีความอดทนสูงมาก ใช้เวลาประมาณ ห้า เดือน สร้างอุโมงค์ยาว แปดพัน เมตร อยู่ข้างใต้ฐานที่มั่นของศัตรู แล้วก็ยัดระเบิดหนัก หกร้อย ปอนด์เข้าไป และแล้ววันหนึ่งมันก็ระเบิด ระเบิดได้ฆ่าชีวิตทหารเยอรมันเป็นนับหมื่น พวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายยังไง ฝั่งริชาร์ดเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ แต่คุณกำลังจะหมายถึงอะไรกันแน่ ฝั่งสตีเวนเมื่อโดนจี้ถามแบบนั้นเขาก็พูดกลับไปตรงๆว่า ผมทำงานหนักมาก ก่อนที่จะลอดใต้ท้องศัตรูมาได้ขนาดนี้ เรารู้ดีว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ลอเรนฮาร์ดลีย์ก็จะต้องเกษียณ จะไม่มีใครคิดถึงเธออีกต่อไป คุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ซึ่งเขาอยากจะให้ริชาร์ดกำจัดลอเรน ฝั่งริชาร์ดเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า เราตกลงกันแล้วว่าจะเป็นแค่เรื่องข้อมูลเท่านั้น ซึ่งสตีเวนก็ตอบไปทันทีว่าใช่แล้วก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนข้อตกลงใหม่ เพื่อปกป้องการลงทุนของผม แผนงบประมาณใหม่เป็นภัยต่อธุรกิจของผม หลังเขาพูดจบก็เดินจากไป ทิ้งภาระที่หนักอึ้งไว้กับริชาร์ดที่ต้องลงมือกำจัดลอเรนหัวหน้าของเขา สลับภาพกลับมาที่พระเอกกับพรรคพวก ตอนนี้ลูกน้องของมาโก้ก็ได้เอาข้อมูลของมือปืนที่ฆ่าลูกเมียของพระเอกมาให้ โดยบอกว่าแก๊งนี้มีความทะเยอทะยาน ฆ่าได้ทุกคนถ้าหากเงินถึง และแก๊งนี้อาศัยอยู่ในโรงงานเก่านอกเมือง มีกันทั้งหมดประมาณ สิบสอง คนหรือมากกว่านั้น ลูกน้องของมาโก้ยังบอกอีกว่าตอนนี้พายุกำลังจะเข้า และมันก็เป็นผลดีกับเรา มันจะช่วยกำบังเราได้ และเขาก็บอกจุดซุ่มยิงที่ดีที่สุดให้กับพระเอกเพื่อจัดการนัดเดียวจอด แต่พระเอกก็ปฏิเสธไปทันทีว่าเราจะยิงเขาไม่ได้ ฉันไม่ได้ติดใจเรื่องกลยุทธ์หรอกนะ กลยุทธ์ของนายมันสุดยอด แต่ปัญหาก็คือ ฉันต้องเข้าไปจัดการกับมันตัวต่อตัวเท่านั้นถึงจะสะสม ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก พระเอกไม่อยากจะซุ่มยิงมือสังหารคนนั้น เพราะว่ามันตายง่ายเกินไป เขาอยากจะเข้าไปฟัดกับมันตัวต่อตัวซึ่งซึ่งหน้า เบนที่ได้ยินแบบนั้นจึงต้องขอคุยกับพระเอกด่วน เขาถามพระเอกไปว่า ฉันก็อยากจะเอาเลือดหัวไอ้หมอนั่นออกพอๆกับนาย แต่ว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้พาเราไปหาสิ่งที่ใหญ่กว่านี้นะเพื่อน สตีฟฮอนต่างหากคือตัวการของทั้งหมด จัดการหัวโจกทุกอย่างก็จบ แต่พระเอกก็ตอบไปว่าลอเรนใช้ร่างกายเป็นโล่ป้องกันลูซี่เอาไว้ สิ่งสุดท้ายที่ลูซี่เห็น คือแม่ของเธอกรีดร้องด้วยความทรมาน และไอ้มือปืนนั่นมันก็ก้มลงมาและยิงใส่ลูกของฉัน ฉันอยากจะให้มันรู้ว่าใครเป็นคนมาล่ามัน วิธีอื่นไม่ได้ทำให้มันรู้ เขายังคงยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าจะลักลอบเข้าไปสู้กับมันตัวต่อตัวเท่านั้น ฝั่งเบนเมื่อห้ามเท่าไหร่พระเอกก็ไม่ฟัง สุดท้ายเขาจึงยอมปล่อยให้พระเอกทำตามที่ใจอยาก แต่เขาก็จะขอลุยไปกับพระเอกด้วย จากนั้นทั้งสองก็เดินกลับเข้ามาในกลุ่มและพูดกับทุกคนไปว่าเราไม่อาจขอให้พวกคุณมาเสี่ยงด้วย มีแค่เราสองคนก็เอาอยู่แล้ว แต่ทว่ามาโก้ก็ไม่ยอมเด็ดขาด เพราะเขาก็อยากจะล้างแค้นให้กับลูกเมียของพระเอกเช่นกัน ฝั่งพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงวางแผนใหม่ เพื่อจะลักลอบเข้าไปจัดการมือปืนคนนั้น แต่แล้วขณะที่เขากำลังอธิบายแผนการ อยู่ๆอาการของเขาก็กำเริบ พระเอกพยายามจะยืนให้มั่นแต่ก็ไม่ไหว เขาได้ล้มลงสลบคาที่พรรคพวกของเขาจึงรีบพาพระเอกไปหาหมอ ฝั่งหมอเมื่อตรวจดูอาการของพระเอกแล้วก็บอกว่าจากไทม์ไลน์ของพระเอกแล้วดูเหมือนว่าเนื้องอกของพระเอกนั้นโตเร็วมากและหมอก็บอกไม่ได้ว่าเนื้องอกนั้นมันคืออะไรกันแน่หมอแนะนำให้ตัดชิ้นเนื้อออกมาเพื่อตรวจสอบหากรู้แล้วว่ามันคืออะไรก็จะทำการผ่าตัดและจะใช้เวลาพักฟื้นเป็นเวลาเก้าเดือนหลังจากนั้นก็จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้หากปล่อยเอาไว้แบบนี้พระเอกอาจจะตายได้แต่พระเอกก็ไม่ยอมฟังที่หมอสั่งเพราะเขายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากมายตอนนี้มือของเขาสั่นไปหมดควบคุมไม่ค่อยได้หมอจึงให้ยาพระเอกไป สองสาม อย่างเพื่อลดอาการสั่นของมือและอาการปวดหัวและหมอก็บอกไปตามตรงว่ายามันไม่ได้ช่วยให้รอดชีวิตเพียงแต่จะบรรเทาอาการก็เท่านั้นทางที่ดีที่สุดควรผ่าตัดแต่พระเอกก็ไม่ยอมเขาจึงเอายาไปกินบรรเทาอาการไปก่อน ในคืนนั้นพวกเขาก็มาร่วมประชุมกันอีกครั้งเบนก็ถามพระเอกไปตรงๆว่าฟังฉันให้ดีนะเพื่อนนายจะทำอะไรกับร่างกายของนายก็ได้ฉันไม่ว่าหรอกเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของนายแต่ฉันมีคำถามเดียวที่อยากจะถามนั่นก็คือนายลงสนามไหวไหมเพราะพวกเขาไม่มั่นใจกลัวพระเอกไม่เต็มร้อยมาโก้ก็อยากจะให้พระเอกพักผ่อนโดยบอกว่าฉันจะส่งลูกน้องของฉันไปจัดการเองฉันจะให้เขาจับมือปืนคนนั้นมาให้นายก็ได้นะถ้าหากว่านายต้องการแต่ฝั่งพระเอกก็ไม่ยอมเขายังคงยืนยันว่าเขาจะจัดการด้วยตัวของเขาและเขาก็เต็มร้อยที่จะออกลุยในวันพรุ่งนี้หลังพูดคุยกันเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนและในระหว่างนั้นภรรยาของมาโก้ก็ได้เข้ามาพูดกับพระเอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าพวกคุณคือครอบครัวของเราแต่หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าหากคุณรอดอย่ากลับมาที่นี่อีกคุณยินดีที่จะตายเพื่อล้างแค้นแต่คุณไม่ควรลากเพื่อนของคุณไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะเธอก็ไม่อยากให้สามีของเธอต้องไปเสี่ยงซึ่งฝั่งพระเอกเองก็เข้าใจและรับปากว่าจะทำตามที่เธอขอ เช้าอีกวันต่อมาพวกเขาก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังที่กบดานของมือปืนคนนั้นและในตอนนั้นพายุก็เริ่มเข้ามีฝนตกลงมาอย่างหนักพวกเขาได้แอบเข้าไปและจัดการพวกที่เฝ้ายามไปทีละคนทีละคนเพียงไม่นานพวกนั้นก็เริ่มสงสัยเพราะมีหลายคนหายไปพวกนั้นสี่คนเดินตรงมาที่พวกของพระเอกฝั่งมาโก้ที่ซุ่มมองดูอยู่ข้างนอกก็ได้รายงานพวกพระเอกทุกสิ่งทุกอย่างว่ามีพวกนั้นสี่คนกำลังเดินทางมาที่พวกนายเขานับถอยหลังเพื่อให้พวกพระเอกรู้ว่าคนพวกนั้นมาใกล้ถึงแค่ไหนแล้วและพอพวกนั้นเข้ามาใกล้ในระยะประมาณสิบฟุตมาโก้ก็ได้ยิง sniper ใส่พวกนั้นทันทีคนที่เหลือจึงรีบไปหลบอยู่หลังรถและพวกนั้นก็หันหลังให้กับพวกพระเอกฝั่งพระเอกก็นับสามและออกมาจัดการพวกนั้นได้อย่างง่ายดายเสียงปืนที่ดังสนั่นไปทั่วและมันก็ทำให้พวกนั้นรู้ตัวพระเอกกับพรรคพวกก็รีบบุกเข้าไปต่อพวกเขาใช้ยุทธวิธีทางการทหารคือโยนระเบิดแสงเข้าไปในห้องก่อนเพื่อให้มือปืนเหล่านั้นมึนงงและวิ่งออกมาจากห้องและพวกพระเอกที่ดักรออยู่หน้าห้องก็จัดการได้อย่างง่ายดายพวกนั้นตายไปนับสิบแต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากทั้งสองฝั่งก็ได้สาดกระสุนใส่กันอย่างดุเดือดมาโก้ก็คอยคุมเชิงอยู่ข้างนอกคอยเก็บกวาดพวกที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆแต่แล้วเบนก็โดนยำหนักถูกพวกนั้นยิงกราดใส่อย่างต่อเนื่องจนเขาไม่สามารถวิ่งหนีไปยังจุดอื่นได้พระเอกจึงสั่งให้มาโก้ยิงกราดใส่มือปืนเหล่านั้นเพื่อให้เบนสามารถวิ่งไปยังจุดอื่นได้มาโก้ก็รีบกราดยิงใส่คนเหล่านั้น ฝั่งเบนเมื่อได้โอกาสเขาก็รีบวิ่งออกมาจากจุดนั้นและก็ได้ยิงใส่คนเหล่านั้นตายไปหลายคนส่วนทางฝั่งพระเอกหลังจากที่จัดการพวกนั้นไปแล้วเขาก็คอยเช็คดูที่แขนซ้ายของคนเหล่านั้นอยู่ตลอดเพราะมือปืนคนที่สังหารลูกเมียของเขานั้นมีรอยมีดแทงอยู่ที่แขนซ้ายแต่หาเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอพวกเขาได้เข้าไปหลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งและเปลี่ยนกระสุนเตรียมที่จะลุยต่อจากนั้นก็พากันบุกเข้าไปอีกและก็ได้เจอกับมือปืนสองคนที่จับเด็กเป็นตัวประกันเอาไว้เบนและพระเอกที่ทำงานด้วยกันมาตลอดก็เหมือนรู้ใจกันและกันว่าอีกฝ่ายนั้นกำลังคิดอะไรอยู่พวกเขาส่งซิกให้กันจากนั้นก็เหนี่ยวไกจัดการมือปืนสองคนนั้นพวกเขาสามารถช่วยเหลือตัวประกันเอาไว้ได้ลูกน้องของมาโก้จึงจะพาตัวประกันออกไปจากที่นั่นและให้พระเอกกับเบนลุยต่อทั้งสองก็บุกเข้าไปตามล่ามือปืนคนนั้นอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เจอมือปืนคนนั้นที่มีรอยมีดแทงที่แขนซ้ายมือปืนคนนั้นก็รีบเผ่นหนีหาทางเอาชีวิตรอดเบนกับพระเอกก็บุกเข้าไปกัดยิงใส่อย่างต่อเนื่องจนมือปืนคนนั้นได้รับบาดเจ็บและวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งแต่แล้วเบนก็โดนพวกนั้นตลบหลังจนเขาล้มลงไปพระเอกก็รีบตะโกนถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรไหมฝั่งเบนก็ตอบมาว่ายังไหวโชคดีที่โดนแค่ถากๆเท่านั้นเขาบอกให้พระเอกตามล่ามือปืนคนนั้นไปส่วนตัวเขาก็จะอยู่ที่นี่จัดการกับคนที่เหลือพระเอกก็รีบวิ่งตามเข้าไปในบ้านหลังนั้นส่วนเบนก็ลุกขึ้นและเข้าไปจัดการกับคนที่ยิงเขาพระเอกค่อยๆเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นโดยที่มือปืนคนนั้นก็แอบซุ่มอยู่พร้อมที่จะยิงอยู่ทุกเมื่อแต่พระเอกที่ชำนาญการกว่าเขาก็รู้ว่าควรทำยังไงเขามองดูรอยเลือดของมือปืนคนนั้นแล้วย่องไปทางด้านหลังจากนั้นก็ยิงใส่มือปืนคนนั้นอย่างจังแต่เขาก็ยังไม่เอาถึงตายมือปืนคนนั้นล้มลงไปกับพื้นพระเอกชกมือปืนคนนั้นไปหลายทีจนเขาสลบคาที่จากนั้นพระเอกก็ได้ลากมือปืนคนนั้นออกมาจากบ้านเบนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะรู้ว่าพระเอกนั้นแค้นขนาดไหนพระเอกจับมือปืนคนนั้นมัดไว้และซ้อมอย่างหนักจากนั้นเขาก็จ้องไปที่มือปืนคนนั้นและถามไปว่าแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแต่มือปืนคนนั้นก็ยังทำเป็นปากดีแถมยังถุยเลือดใส่หน้าพระเอกอีกด้วยพระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเขาหยิบขวานคู่ใจของเขาออกมาและสับเข้าไปที่ท้องของมือปืนคนนั้นอย่างจังมือปืนคนนั้นดิ้นพล่านทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดแต่พระเอกก็ยังไม่พอแค่เท่านั้นเขาได้คว้านเอาไส้ของมือปืนคนนั้นออกมาและมัดติดไว้ที่เสาจากนั้นก็บังคับให้มือปืนคนนั้นเดินไปข้างหน้ามือปืนคนนั้นก็พยายามทำตามที่พระเอกบอกเขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลงและเสียชีวิตอย่างอนาถพระเอกก็จ้องมองดูด้วยความสะใจที่ได้ล้างแค้นให้กับลูกเมียของเขาส่วนเบนเองที่มองดูอยู่ไกลๆก็รู้สึกหดหู่เช่นกันแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรพระเอกพอรู้ว่าพระเอกนั้นแค้นมากขนาดไหนตอนนี้พระเอกล้างแค้นได้สำเร็จแล้วพวกเขาจึงพากันกลับ ตัดภาพมาที่เคที่ในอีกวันถัดมาสายข่าวของเธอก็ได้โทรมาหาเพราะเธอได้ส่งข้อมูลให้กับสายข่าวไปวิเคราะห์และก็ได้พบข้อมูลที่สำคัญมาว่าบริษัทนิวเบลัมของไมค์ถูกสตีฟฮอนซื้อหุ้นใหญ่ไปเมื่อหกปีก่อนและก็พลิกทั้งกระดานไปเป็นยูทูบิกสำหรับกองทัพคู่สัญญารายใหญ่ของกลาโหมซึ่งบริษัทนิวเบลัมนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับยาและยาที่ผลิตที่นี่ถูกส่งไปให้กับเหล่ากองทัพทีเด็ดก็คือบริษัทนิวเบลัมกำลังจะถูกขายขาดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และมีมูลค่ามากถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์เมื่อเคที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกเธอกระจ่างทุกสิ่งทุกอย่างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็คือบริษัทนิวเบลัมทำธุรกิจเกี่ยวกับยาและสตีฟฮอนก็เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ แถมนิวเบลัมก็ได้เซ็นสัญญาทำธุรกิจกับกลาโหมอีกด้วย เพื่อนำยาที่ได้ไปใช้ในกองทัพ และยาที่ว่านั้นก็คงจะเป็นยามาจากโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า อาร์ ดี สี่แปดเก้าห้า และก็คงเป็นยานี้แหละที่ทำให้พวกของพระเอกมีเนื้องอกในสมอง เพราะงั้นสตีเวนจึงอยากจะสังหารพวกพระเอกเพื่อทำลายหลักฐานในงานที่ผิดพลาดของเขา เพราะถ้าหากมีหลักฐานว่ายาของเขานั้นผิดพลาด บริษัทของเขาที่กำลังจะขายก็คงขายไม่ออก เคที่ที่รู้เรื่องราวทั้งหมดก็นั่งไม่ติด เธอรีบเก็บข้าวของและออกไปจากบ้านหลังนั้นทันที แต่ทว่าทาง เอฟ บี ไอ ก็แอบจับตาดูเธออยู่ตลอด และพวกนั้นก็แอบขับรถตามเธอไป ส่วนทางพวกพระเอกก็จะเดินทางกลับไปยังสหรัฐ ตอนนั้นเบนก็เอาเอกสารมาให้กับพระเอกและบอกว่า ฉันไปขุดคุยเรื่องของบริษัทแคปสโตนมาแล้ว ทีนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าพวกนั้นทำอะไรกับนายกันแน่ ซึ่งพระเอกก็ขอบคุณเบนเป็นอย่างมากที่เอาข้อมูลนี้มาให้กับเขา แต่ว่าครั้งนี้เบนกลับไม่สามารถไปกับพระเอกด้วย เพราะเขาไม่สามารถลางานได้บ่อยๆ มันจะทำให้องค์กรของเขาสงสัยได้ ซึ่งพระเอกก็เข้าใจเขากับไลลี่จะเดินทางไปด้วยกันสองคน จากนั้นพระเอกก็ได้เอา sniper ของเขาไปมอบให้กับมาโก้ ซึ่งมาโก้ก็รับไว้ไม่ได้ เขาบอกว่าปืนนี้มันเป็นปืนของพ่อนายฉันรับไว้ไม่ได้หรอก พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นจึงบอกไปว่า งั้นก็ดูแลมันแทนผมก่อนก่อนที่ผมจะมาเอามันคืน มาโก้จึงยอมรับปืนนั้นไว้ พวกเขาต่างล่ำลากันตรงนั้น จากนั้นพระเอกก็เดินทางกลับ และ อี พี สี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้ สะใจกันไหมครับกับการล้างแค้นของพระเอกที่จัดการกับมือปืนคนที่ฆ่าลูกเมียของเขา บอกได้คำเดียวว่าถ้าไม่แค้นแบบสุดๆ คงจะทำแบบนี้ไม่ได้ แม้แต่เบนคนที่เป็นเพื่อนของเขาเห็นก็ยังหน้าเหวอกับความดิบเถื่อนที่พระเอกได้ทำกับมือปืนคนนั้น และรายต่อไปก็คงจะหนีไม่พ้นสตีฟฮอร์นคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้เขามีเนื้องอกในสมอง และเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกเมียของเขาต้องมาตาย บอกไว้ก่อนนะครับว่า อี พี หน้าจะยิ่งดูเดือดกว่านี้หลายเท่า เพราะไม่ใช่แค่พระเอกจะเป็นฝ่ายออกล่าเท่านั้น แต่ถ้าว่าพวก เอฟ บี ไอ ก็เตรียมพร้อมที่จะออกไล่ล่าพระเอกด้วยเช่นกัน เรื่องราวจะยิ่งดูเดือดกว่านี้หลายเท่า ไว้เราค่อยไปดูกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ก่อนจากกัน ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ